มา test drive กันนะครับ วันนี้อยู่กับน้องโดโดแล้วทำไมต้องดึงหน้าใส่พี่ด้วยฮะ คืองานมันเยอะหรือไงหรือหิวข้าวหรือไง เออ เห็นดึงหน้าใส่พี่ด้วย เดี๋ยวมาลอง test drive กันดูนะครับ คันนี้กับ Honda CR-V มือเดียว ป้ายแดงของเรานะครับผมลำดับที่หนึ่งในเล่มทะเบียนเลยนะฮะครับคุณอานี่นะครับนำรถที่ไม่ได้ใช้นะครับ มา turn เรานะครับ แล้วก็รับคันนี้กลับบ้านไปเลยนะครับ เป็น Honda นะครับ CR-V นะครับ สวยๆเลยนะครับ มือเดียวป้ายแดงลำดับที่หนึ่งนะในเล่มทะเบียนนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าชอบใจแค่ไหนอย่างไรนะจ๊ะ มา PP Auto Car ต้องอุ้ยอะไรกันหมดเนี่ย ต้องได้อะไรนะ น้องโดโด้
ต้องได้รถดีครับพี่
รถดีที่ใส่หมูอะไรเงี้ยนะ อืมใช้ไม่ได้เลย คุณบีสุดสวยแล้วดีกว่า มา PP Auto Car ต้องทำไมนะครับ
ต้องได้รถสวยค่ะ
ถูกใจนะจับมือหน่อย พาไปเลี้ยงเย็นตาโฟวันนี้ขอบคุณครับ มาแล้วครับหนึ่งรอบ คุณอานี่มาซื้อรถนะ แล้วก็มา turn รถกับเราด้วย แต่ว่าขากลับเนี่ย ไม่ต้องขับเองคุณบี
ทำไมอะคะ
ใส่สไลด์เลยฮะ
โอ้โห
ไม่อยากให้คุณอาเขาเมื่อยเท้าในการขับ ส่งถึงบ้านนะครับ โปรดีๆ พี พี จัดให้นะครับผม ได้อยู่นะ นิ่มนวล โอเค มือเดียวป้ายแดง เดี๋ยวใส่สไลด์ให้เลย ไม่ต้องขับให้เมื่อย เดี๋ยวผมออกตังค์ให้ ไม่มีปัญหาส่งถึงบ้านเลย อันนี้ดอนเมืองใช่ไหมฮะ เป็นมีหมู่บ้านนะ หมู่บ้านชื่ออะไรนะ
ศูนย์รวมใจ
อ๋อคุณสุรมใจนะฮะ ได้ครับผม โอเคนะครับ คันนี้ก็เดี๋ยวจัดส่งเลยนะครับ เรียกรถสไลด์พี่ป้อมเลยนะจ๊ะ คุณบี เรียบร้อย เยี่ยม ผ่าน ขอบคุณครับ เรียบร้อยแล้วเล่มเล่มทะเบียนเราโอนให้กับคุณอาด้วยนะครับ
เราโอนให้ด้วยแถมฟรี
แหมร้านนี้น่ารักมาก ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมที่นี่บริการดีไหมคุณพี่ ได้อยู่นะ ให้รถสวยถูกใจ
ขอบคุณ
เดี๋ยวพาคุณอากลับบ้านด้วยนะครับผม เดี๋ยวพี่ไปส่งให้ ขอบคุณมากเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
เรียบร้อยแล้วคุณบี
เรียบร้อยค่ะ
ก็ซื้อง่ายขายคล่องเนาะจบสดไปเรียบร้อย
รถสวยมาดูยังไงก็
คุณอาเนี่ยเอารถมา turn เราสองคันนะครับ อยู่ที่บ้านไม่ได้ใช้ ก็สามารถนำรถเก่าเนี่ยมา turn เราด้วย อย่างที่บอกนะ รับส่วนลดเป็นหมื่นเลยนะครับผม
อ่า
คันนี้ก็ถือว่าจบไปอีกหนึ่งคันเนาะ คันนี้เป็นอะไรคุณบี
Honda CR-V มือเดียวป้ายแดงเลยค่ะรถสวย
คือ มือเดียวป้ายแดงคือขับมือเดียว
อ่าอีกมือหนึ่งกินน้ำอยู่
ไม่มือฮะ อันนี้รู้สึกว่าจะมาสายตลกไม่ได้นะ เอาไปสายวิชาการดีกว่าขอบคุณมากๆมือเดียวป้ายแดง
ใช
แล้วก็ลำดับที่หนึ่งในเล่มเลย
่ ถูกต้องค่ะ
ไม่แพงเนาะ โอเค บอกเลยว่าเอารถมา turn แล้วเพิ่มเงินนิดเดียวนะครับ ก็มีอะไรฝ่าย FC ไหมครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ PP Auto Car มีรถสวยให้ดูทุกวันค่ะ
ขอบคุณมากนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้จบไปอีกหนึ่งคัน Honda CR-V เพื่อนๆ มีรถเก่าเนี่ยสามารถมาแลก turn กับ พี พี ได้ด้วยนะครับ มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ๋า Honda นะเพื่อนๆนะ CR-V นะครับคันนี้เป็นมือเดียว ป้ายแดงด้วยนะเพื่อนๆนะ เจ้าของลำดับที่หนึ่งนะครับผมและเลขทะเบียนก็ลำดับที่หนึ่งนะครับผม รถสวยๆกุญแจสองดอกนะฮะ เรียบร้อยแจ่มแหวว สวยมากๆคันนี้นะเพื่อนๆนะ มือเดียวป้ายแดงเพื่อนๆสวยจัดๆประหลัดบอกนะครับเป็น Honda CR-V นะครับปี สองพันแปด ออโต้มือเดียวป้ายแดงเพื่อน สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ไม่แพงกันเลยทีเดียวเชียวกับรถไซส์นี้แล้วสภาพแบบนี้ ราคานี้มือเดียวป้ายแดงเลยนะน้องนิวเมื่อกี้น้องนิวขับมาสองมือป่ะฮะ
ไม่ใช่ครับมือเดียวครับถ้าสองมือเดี๋ยวราคาร่วง
ดีมาก ถูกต้องครับไม่ได้นะจับสองมือไม่ได้เพราะรถเราเป็นรถมือเดียวนะครับจับสองมือปุ๊บเดี๋ยวราคาตกเลยนะฮะเมื่อยแค่ไหนก็ต้องมือเดียวนะ ขอบคุณมากมากมาขึ้นกันดีกว่า น้องมีน ของเราพี่ป๊อปรถยกยกได้ยกดี ยกทั้งทีก็ต้องพี่ป๊อปรถยกนะครับ ล็อกแน่นล็อกหนานี่ยางโยโกด้วยนะเพื่อนนะ นี่ฮะ ล็อกได้ล็อกดีล็อกทั้งทีก็ต้องพี่ป๊อปรถยกนะครับ FC ท่านใดนะครับที่มีความประสงค์อยากจะเคลื่อนย้ายรถยนต์นะครับนะครับก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์พี่ป๊อปได้นะครับมีรถเล็กรถใหญ่เคลื่อนย้ายรถได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมเรียบร้อยนำขึ้นเลยจากน้องมีน เรียบร้อยแล้วนะครับผมอีกสักครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆนะ คันนี้เป็น Honda นะครับ CR-V ปี สองพันแปด นะครับแล้วก็เป็นมือเดียวนะครับป้ายแดงด้วยนะครับ เจ้าของลำดับที่หนึ่งเลยนะครับในเล่มทะเบียนนะครับ นี่ฮะรถสวยมากมายนะครับ book service แล้วก็กุญแจครบสองชุดเลยนะครับ ขาย FC ไปแค่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็น้ำมันเต็มถังส่งฟรีถึงบ้านกันด้วยนะครับไม่ต้องขับไม่ต้องรุนกันให้เมื่อยเลยนะฮะ นะครับ ซื้อออนไลน์ได้สบายๆนะครับจาก พี พี นะฮะนะครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเลือกรถที่ชอบนะครับกับราคาที่ใช่ในช่อง YouTube หรือว่าในเพจร้านเรานะครับชื่อช่อง พี พี และคดู Channel นะครับในช่อง YouTube เรานั่นเองกับเพจร้านเนี่ยชื่อเดียวกันเลยขั้นตอนที่สองก็โอนเงินมาครบถ้วนเต็มจำนวนนะครับขั้นตอนที่สามก็ จัดส่งนะครับถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวเฉียว เอาไงครับรู้สึกเหมือนมีเงาอะไรบางอย่างอยู่ด้านหลัง รู้สึกเหมือนไม่ค่อยสบายนะโอ้โหยังมาทำงานอีก น้ำตาจะไหลว่ะปีนี้ไปเลยสองถ้วย อ้าวไม่มีมุกให้เล่นเลยทีนี้ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะฮะก็พร้อมส่งครับน้องนิวก็เอาเอกสารมาให้ทางน้องมีละนะครับ คันนี้มุ่งหน้าที่ไหนนะ ลาดพร้าวใช่ไหมหรือที่ไหนนะนิว
ดอนเมือง
ไปดอนเมืองนะ โอเคเสร็จสับเรียบร้อยเห็นว่าไปตรวจสภาพมาเรียบร้อยเลยพรบเรียบร้อยหมดแล้วด้วยใช่ไหมครับภาษีภาษีนะพร้อมเลยอ่ะฝากน้องมีนด้วยขอบคุณมากๆนะครับ สุดยอดเลยนะฮะแม่พี่ป๊อปรถยกของเรานะครับ ทำไมทำหน้าหยีๆฮะ
แดดร้อน
เดี๋ยว ฝั่งนี้ดีกว่าจะไม่ร้อนน้องนิวเดี๋ยวหน้ามืดไปมันจะไม่ดีนะช่วงนี้หน้าดำๆมาเนี่ยเราอะ
คำคำนิดหน่อย
ช่วงนี้หน้าคล้ำๆนิดนึงนะ ใช้แป้งบ้างไหมใช้แป้งบ้าง
ใช่ใช่อยู่
ถ้าใช้แป้งน่าจะหมดกระปุกกับพี่ว่าเอ้ย
ช่วงนี้ต้องดูแลรักษาสุขภาพแล้ว
จริงครับช่วงนี้เราต้องเดี๋ยวนี้เทรนใหม่เขาไม่กินเหล้าสูบบุหรี่แล้วนะฮะไม่มีไปนั่งร้านเหล้าแบบโชว์อะไรกันแล้วเขาจะเป็นเทรนออกกำลังกายดูแลสุขภาพกันมากกว่า
ใช่
นะครับเอาว่าเดี๋ยวเราเสร็จเราไปกินหมูกระทะดีกว่านะ <laughs> อ่ะคันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะซื้อออนไลน์ได้ง่ายๆเลยนะครับ FC เราน่ารักมากๆแล้วอยู่ดอนเมืองนะครับ คันนี้เนี่ยคือ FC นำรถมา turn ถึงสองคันเลยนะครับเป็นรถอยู่ที่บ้านไม่ได้ใช้ก็มา turn รถ CR-V เราไปคันนี้เราขายไปแค่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทถูกมากๆนะน้องนิว แหม่ ส่งพร้อมกันฮะวันนี้ วันนี้ก็ส่งไปหลายคันอยู่นะเพื่อนๆนะคันนี้เป็นคันที่สามแล้วนะครับตั้งแต่เช้าแล้ว
เจ็ดสิบครึ่ง
เดินทาง ปลอดภัยนะฮะแล้วก็ใช้รถอย่างมีความสุขด้วยนะครับมา PP Auto Car น้องนิว
ต้องได้รถสวยถูกใจครับผม